สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับช่องดล ภูวดลครับ กับพรานเจ๊กคือเก่าครับผม มื้อนี้มาตัดผึ้งเจ้าของเขาครับ อยู่นาครับผม นี่ครับ ฮังใหญ่ครับ อยู่ต้นขามครับ หัวน้ำสวยๆ ครับผม แต่ว่าทางล่างเป็นสระครับ นี่ครับ ทางล่างเป็นสระ โอ้โห หัวน้ำมันช่องนี้ครับ ใหญ่ใหญ่ ทางล่างเป็นสระครับ สิกล้าถ่ายบ่น้อ ย่านโทรศัพท์ตกน้ำ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ รอติดตามผลงานเบิ่งครับ สิเป็นจั่งใด ถ้าถ่ายได้ก็สิถ่ายเบิ่งครับ ถ่ายบ่ได้ก็คงจะเอาไว้ก่อนครับ โอ้ สวยสวยสวย ใหญ่ครับ มาฮอดแล้วครับ โอ้โห หัวน้ำอย่างงามครับ นี่ครับผม หัวน้ำปิดตาขาว เอาครับผม มาถึงรังวันนี้ครับ นี่ครับ โอ้ย อยู่ตามง่ามพอดีเลย นี่ครับผมนะครับ ขอนใหญ่ครับ ทางนี้ก็แบ่งคือเก่าครับ แบ่งกับเจ้าของเพิ่นนะครับ นี่ครับ อันนี้อยู่ในป่าในวัด แบ่งครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจัดเตรียมอุปกรณ์ ลุย ไปแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ให้พรานเจ๊กขึ้นครับผม กำลังตอกซอยฮอดฮังแล้วครับ น้ำสวยครับผม น้ำ เบิ่งลักษณะน้ำสวยครับ แต่บ่ทันปิดตาครับ รอติดตามเบิ่งครับ ว่าสิได้จักโลนะครับ นะครับ ฮังนี้พรานเจ๊กขึ้นครับ โอเคพี่น้อง พรานเจ๊กขึ้นไปถึงแล้วครับผมนะ กำลังสาวเชือกครับ โอ้ย งามไหม เดี๋ยวหามุมกัน นี่ครับ นี่ขยับมาได้มุมนี้ครับ โอ้โห หัวน้ำสวย เหมือนเดิม 4-5 โลไม่ขาด รอติดตามครับผม ฮังนี้ก็สิตัดตอนไว้คือเก่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมครับ ว่าจะได้หลายปานใดนะครับ เอาครับผม พรานเจ๊กทำการตัดแล้วครับ ตัดก้อนแรกแล้วครับ ตัดเป็นสองก้อนนะครับ หัวน้ำ โอ้โห สุดยอด ขอนใหญ่ๆ ครับ ไปเลยครับ หนึ่งก้อนครับ เหลืออีกก้อนหนึ่งครับผม ครับ เริ่มปาดก้อนที่สองครับ โอ้โห ปาดก้อนที่สองแล้วครับ ปาดแล้ว พรานเจ๊กเริ่ม อยู่คอนใหญ่ครับพี่น้อง คอนใหญ่กับน้ำก็หัวใหญ่ครับ ครับ ดึงถุงหูดลงเลย เรียบร้อยครับ วันที่สอง ผ่านแล้วครับ หย่อนแล้วครับผม หย่อนลงมาแล้วครับ เชือกก็ติดปลายไม้พุ่น มาเลย มาเลย ย่อยใส่หน้าผากวะนี่ โอเค มาอีก อีก มาแล้ว มาแล้ว โอเค ครับผม พรานเจ๊กลงมาแล้วครับ
มันบ่อยแล้วครับ
หลังนี้ครับ โอ้โห ได้อยู่ครับ 6-7 โลได้อยู่มั้งนี่ โอเคครับ เดี๋ยวแบ่งกันนำเจ้าของเพิ่นครับ มันหมานครับ รังที่สอง เดี๋ยวลุยกันต่ออีกหนึ่งรังครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันข้างบนเลยครับ บนต้นครับผม ทางนี้ก็มาขึ้นแบ่งกันครับ กับเจ้าของเพิ่นนี่ นี่ขึ้นมาฮอดฮังแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามสักครู่ครับ ถ่ายพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ตั้งกล้องไว้มานั่นแล้วครับ แล้ว โอ้ ไป ไป ขอ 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 เอ้ย โอ้ ไปปิดกล้อง โอ้ย ลืมตัวละ โอ้ย นั่งยาก ไกลที่ไกล อึ๊บ เอ้ย เอ้ย ไป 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 อึ๊บ เออ เดี๋ยวปาดให้เพิ่นจักหน่อย เดี๋ยวปาดตัวอ่อนให้เขา แต่งรังให้สวยๆ
ไปหาพวกกันละบัด
โอเค ตอนไว้ครับผม ค่อยมาเอาอีก ไปครับ ลง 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 โอเค สรุปผลงานครับ ฮอดบ้านสามฮังครับ 15 โลครับผม สวยๆ ครับ ฮอดบ้านแล้วครับ 15 โลครับผม ถุงละ 5 โลเลยครับ สามฮังแบ่งกับเจ้าของเขาครับ รวมๆ แล้วก็จะประมาณ 20 กว่าครับ 20 กว่าโลครับ มื้อนี้ครับ หมานๆ ครับผม เอาครับพี่น้อง ดูครับ พรานใหญ่แก้เมื่อยครับผม สรุปผลงานครับผม มื้อนี้ครับ 12 ขวดครับผม กลับฮอดบ้าน พากันชั่งแล้วก็บีบเรียบร้อยครับ 12 ขวด สามฮังครับ แต่ว่าแบ่งเข้าไปทุกฮังเลยครับผม ก็ตกประมาณ 10 เกือบ 20 อะครับ เพราะว่าแบ่งครึ่งสามฮังครับ แต่กลับมาได้ 12 โอเคครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับช่องดล ภูวดลครับ กับพรานเจกคือเก่าคือเดิมครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ